สวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณทุกท่าน วันนี้ผมคิงไซโค้งนะครับ วันนี้ผมหยิบยกคู่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงเตะในเวลาตีสองนะครับ คู่ระหว่างโอลิมปิกลียงนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโก มาดูฟอร์มในลีกของโอลิมปิกลียงในฤดูกาลนี้นะครับ อยู่อันดับที่ เจ็ด มี ห้าสิบหก แต้ม แข่งไปแล้ว สามสิบห้า นัด ชนะ สิบหก เสมอ แปด และแพ้ไป สิบเอ็ด นะครับ สถิติเล่นเป็นเจ้าบ้าน สิบเจ็ด นัดนี่ชนะ แปด เสมอ ห้า และแพ้ไป สี่ นัด สกอร์ win rate อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโมนาโกนะครับ ฟอร์มในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ สี่ มี หกสิบห้า แต้ม แข่งไปแล้ว สามสิบห้า นัด ชนะ สิบเก้า เสมอ แปด และแพ้ แปด นัดนะครับ สถิติก็เล่นเป็นทีมเยือนนะครับ สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ ห้า และแพ้ไป สอง นัด สกอร์ win rate ที่ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูฟอร์มห้านัดสุดของโอลิมปิกลียงนะครับ เอาชนะไปได้ สาม นัด และแพ้ไป สอง นัด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโมนาโกนะครับ ห้านัดหลังสุดนี้เอาชนะไปได้ สอง นัด เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัด มาดูฟอร์มห้านัดสุดของทั้งคู่ที่พบกันทุกรายการนะครับ เป็นทางโอลิมปิกลียงนี่เอาชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับ และแพ้ไป สอง ครั้ง นัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งพบกันเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ เป็นทางโมนาโกนี่เปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกลียงด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นของครับผลงานของโอลิมปิกลียงถือว่าทรงดีมีอนาคตอยู่นะครับ แม้ว่าอันดับตารางจะอยู่นอกโซน แต่ถ้าเกมนี้เก็บ สาม แต้มได้ แต้มจะห่างลีดอันดับ ห้า แค่แต้มเดียวนะครับ ผลงาน ห้า เกมหลังนี้ชนะมากกว่าแพ้ สอง เกมที่แพ้นี่ถือว่าสมเหตุสมผลครับ แพ้โซนหัวตารางและอีกเกมนี้เป็นเกมเยือน สำหรับเกมเหย้านะถือว่าคาดหวังแต้มได้นะครับ มีแพ้เกมเดียวจาก ห้า เกมที่เจอกับทีมโซนหัวตารางนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโมนาโกนะครับ ฟอร์มกำลังมา สอง เกมหลังนี้ยังไม่แพ้ใคร ที่ก่อนหน้านั้นแพ้ สอง เกมติดทั้งเหย้าและเยือนนะครับ แบบยิงใครไม่ได้เลย เกมเหย้านี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แพ้เกมเดียวจาก ห้า เกม เทียบดูแล้วลียงยังดูดีกว่างานไม่ยากมากนะครับ น่าจะบดเอาชนะไปได้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับ ลียงลงเป็นยิงนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจกลุ่มฟุตบอลที่มีคุณภาพนะครับ ทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว สำหรับวันนี้ผมคิงไซโคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุข สวัสดีครับ